สนับสนุนโดย Olay Natural White ผลิตภัณฑ์ Rejoice แอมบิเพอร์คา
กลับเข้าสู่รายการ Miss Country Girl Thailand ต่อไปนี้นะครับ ท่านจะได้รับชมการแสดงจากสาวงามผู้มีฝันคนที่สอง
ค่ะ
กับสาวผิวขาวใสแห่งเมืองระนอง น้องดิสครับ
และอย่าลืมนะคะ ใครรักใครเชียร์น้องดีสนะคะ ร่วมโหวตผ่าน SMS นะคะ แล้วพิมพ์ MCG5 ค่ะ แล้วส่งมาที่ 4838355 ทุกคะแนนโหวตนะคะ มีความสำคัญของน้อง ๆ เลยเลยทีเดียวค่ะ
เอาละครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับ เราไปรับชมการแสดงจากน้องดิส MCG 5 ครับ
เชิญชมค่ะ
MCG 5 น้องดิส ชนิการ จันทวิชานุวงศ์ตัวแทนทูตสาวตำบลหาดส้มแป้นอำเภอเมืองระนอง จังหวัดระนอง สาวหมวยแสนสน ผู้มากไปด้วยความมั่นใจในตัวเอง วันนี้เธอนำประสบการณ์ที่เชื่อว่าเป็นพลังแห่งการสะสม ถ่ายทอดผ่านโชว์สุดยิ่งใหญ่ครั้งหนึ่งในชีวิต โดยมั่นใจว่าจะสามารถทำให้ชุมชนหาดส้มแป้นเข้าไปนั่งอยู่ในใจของคนไทยทั้งประเทศได้อย่างแน่นอน
เอาละค่ะ การแสดงชุดต่อไปนี้นะคะ เป็นการแสดงที่พี่ยอมรับเลยนะคะว่า ที่อยู่ในที่นี้อย่ากระพริบตา อย่าขยับ นั่งตัวตรง แล้วเอาสายตาทุกสายตาจ้องไปที่น้องดิส คุณจะรู้คุณค่าว่า หาดส้มแป้งจังหวัดระนองเนี่ยเลิศมากเลยค่ะ และน้องดิสเนี่ยทุ่มเต็มร้อย ใครรักน้องดิสโหวตให้น้องดิสได้เลยค่ะ รักน้องดิสเชียร์น้องดิสเลยค่ะ
รีบๆเดินเถอะดิดมาม่ารออยู่ วันนี้มาม่าทำพักเลี้ยงให้เธอด้วย รีบเดินเดี๋ยวมาม่ารอนาน
ป้าแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเฮ้ยทำไมแถวนี้ไม่มีสัญญาณเลยเนี่ย สัญญาณหายไปไหนหมดเนี่ย โอ้ยสัญญาณสัญญาณ อ้าวป้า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 หายไปไหนเนี่ย เมื่อกี้ยังเดินอยู่ด้วยกันเลย โอ้ที่นี่ที่ไหนเนี่ย อ้าวป้าแล้วป้าหายไปไหนเนี่ย ป้า ป้า อาม่าคะ เห็นป้าหนูไหมคะกอกิจอะค่ะ
โกกิจไหนอ่ะโอ้ไม่รู้จักนะ
ว่าแต่ที่นี่ที่ไหนอะคะ
ห้วยซำเปียนไงหรือไม่รู้จักเหรอ
ห้วยสมเปลี่ยนคืออะไรอะคะ
ห้วยซำเปียนก็คือหาดส้มแป้นไงไอ้ชา
โอ้ หาดส้มแป้น เอ๊ เสียงอะไรน่ะ เสียงอะไรนะ เฮ้ย โห ทำไมที่นี่ดูแปลกตาจัง อุ๊ยอาหารก็ดูน่ากินน่ากิน พี่คะเดี๋ยวก่อนค่ะอย่าเพิ่งกินค่ะหนูขอถ่ายรูปอัพลง Facebook Instagram ก่อนนะคะ โหผักเหลียงนี่คะ บ้านหนูก็มีนะคะเนี่ย ผักเหลียงกำใหญ่ๆเอามาผัดกับไข่แล้วใส่วุ้นเส้นผักเหลียงเอามาทำห่อหมกก็ไม่ใช่เรื่องตลกอร่อยจริงๆผักเหลียงเอามาทำเครื่องเคียงเอามาทำแกงเลียงเสิร์ฟกับน้ำพริกผักเหลียงเอามาต้มกะทิไม่มีทิฏฐิอร่อยจังฮู้
อ้าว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 ได้เวลาไปทำงานเหมืองแร่แล้ว เดี๋ยวเข้างานสายนี่หัวหักเงินเหลา
พี่คะพี่ไปไหนคะยังมีเชฟบะอีกเพลงหนึ่งที่หนูยังไม่ได้ร้องเลยอ่ะ เอ้ยรอหนูด้วยสิคะพี่ ฮะ โห
ถึงลำห้วยลำธารน้องสาวตาหวานและใช้เท้าตบน้ำ
กำลังร่อนแร่กันอยู่เลยเหรอคะ ให้หนูช่วยไหมคะ
ถึงลำห้วยลำธารน้องสาวตาหวานและใช้เท้าตบน้ำน้ำกระเซ็นและจนเห็นปืนสายตาจ้องมองไม้ปืนสายหาแร่น้ำกระเซ็นและจนเห็นปืนสายตาจ้องมองไม้ปืนสายหาแร่ เห็นแล้วไม่รอชาสาวเจ้านานาและพากันลงเลียง เห็นแล้วไม่รอชาสาวเจ้านานาและพากันลงเลียงแล้วขุดทรายนั้นมาใส่เลียงรำไรรอนเลียงท้ายไส้นั้นออกแล้วขุดทรายนั้นมาใส่เลียงรำไรรอนเลียงท้ายไส้นั้นออก
พี่คะเป็นอะไรกันไปหมดคะเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นทำไมทุกคนหยุดนิ่งกันไปหมดเลย ไม่นะช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยไม่ ไม่ไม่นะไม่ ไม่
ดิด ดิด
ป้า ให้เพนนี่มา เมื่อกี้ ดิฟันเห็น
ป้าก็อยู่แถวนี้แหละ ดิดนั่นแหละ เล่นแต่มือถือแล้วก็รับไปเลย
ป้าตอนที่ดิดรับไปอ่ะดิดฟันเห็นห้วยซัมเปียนมันคือฮาสมแปนใช่ไหม ทุกอย่างในความฝัน มันดูสวยงามนายู่หมาก ดิไม่อยากให้เรื่องราวดีๆแบบนั้น เลือกแค่เพียงภาพถ่ายหรือข้อความที่ใช้โพสต์กันบน Facebook Instagram แค่นั้นนะป้า แต่ดีอยากจะรักษาสิ่งสวยงามแบบนั้น ให้ทุกคนได้รับรู้เหมือนกับที่ดีฝัน
มันก็แค่ฝันอดีต ป้าว่า อาชีพล้นแหล เป็นเครื่องที่พิสูจน์ได้ว่าชาวฮัตสมแปนหลักบ้านเกิดขนาดไหน หญิงถ้าคนหลุนไม่ยังดีด มีความคิดห่วงแห่นท้องถิ่นอย่างนี้เรื่องเล่าวดีๆไม่มีทางสูญหายอย่างแน่นอน
ขอบคุณนะพ่อกับคำสอนล้ำค่า ให้ฉันได้รับสิ่งดีๆเรื่อยมา ป้าดีหลักป้านะ
จบลงมาแล้วนะครับกับการแสดงของน้องดิส MCG 5 นะครับผมโอ้โหขอบคุณนักแสดงสมทบทุกๆท่านด้วยนะครับขอบคุณคุณพ่อด้วยนะครับเห็นว่าคุณพ่อจริงๆของน้องดิสเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้โหวันนี้คุณพ่อมาร่วมแสดงด้วยนะครับเอาละครับอยากจะถามนิดนึงครับการแสดงที่ผ่านไปเนี่ยน้องดิสอยากจะ สื่อสารอะไรกับคนดูบ้างครับ
ค่ะสำหรับการแสดงที่จบไปเมื่อสักครู่นี้นะคะจะสื่อถึงวิถีชีวิต วัฒนธรรมภาษาถิ่นและการแต่งกายทุกอย่างในตำบลหาดส้มแป้นค่ะ หาดส้มแป้นเมื่อก่อนคือห้วยซำเปียนดีก็จะนำเรื่องราวตรงนี้มาประยุกต์ให้ เพิ่มกับในชีวิตทันสมัยของณปัจจุบันนี้ค่ะโดยดีจะมุ่งเน้นให้ทุกคนสังคมนี้ หันกลับมาสำนึกรักบ้านเกิดและ ยังมีการที่นำโซเชียลหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะมาประยุกต์ใน ละครเวทีตรงนี้ค่ะ ถ้า ใครรักดีดเชียร์ดีดวอดีดขอเสียงหน่อยแล้ว
โอ้โหกองเชียร์มากจริงนะครับ ว่าแต่ว่าคนดูเนี่ยหลังจากดูโชว์เสร็จแล้วเนี่ยมีสำนึกรักบ้านเกิดบ้างไหมครับหนูอิมครับ
โอ้โห เรียกว่าการแสดงนะตื่นตาตื่นใจมากเลยและที่สำคัญนะนี่เลยค่ะพี่น้องชาวจังหวัดระนองตะกี้น้ำตาไหลด้วย
น้ำตาไหลด้วย
มีคนถามว่าเฮ้ยน้ำตาไหลทำไมอ่ะ
คือเห็นแล้วอิ่มอกอิ่มใจมากๆค่ะบอกตรงๆคือดูแล้วอินมากๆ วันนี้การแสดงของดีทถ่ายทอดออกมาได้ดีมากๆ และยิ่งเป็นละครเวที ซึ่งมันเป็นการแสดงที่เล่นยาก แต่น้องสามารถถ่ายทอดออกมาได้อย่างดีเยี่ยม แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะไม่ว่าจะเป็นนักแสดงที่มาจากชุมชนของเราหรือว่าท่านอื่นๆด้วย เชื่อว่าวันนี้ น้องดีดได้ใจของคนทั้งประเทศไปแล้วค่ะ
โอ้ขอบคุณค่ะ
โอ้โห
ไปพบกับผบ.น็อตกันต่อเลยดีกว่าค่ะ
ครับผม แหมขอบพระคุณมากนะครับหนูพิมครับเอาละครับช่วงนี้นะครับมาฟังความคิดเห็นจากเหล่านักสรรหาของเราบ้างนะครับขอเริ่มที่นักสรรหานะครับคุณแจ็คแฟนฉันครับ
ครับผมก็เมื่อกี้นะครับเป็นโชว์ของน้องดิษที่น่ารักมากผมเนี่ยเรียนเกี่ยวกับทางด้านนิเทศภาพยนตร์มาอยู่แล้วนะครับก็ น้องดิษเป็นคนที่แสดงอะไรที่เก่งแล้วก็เล่นและเอาอยู่ครับผมขอเสียงปรบมือให้น้องดิษเลยครับโชว์เมื่อกี้นี้
ขอบคุณ
แล้วก็ ขอเบอร์คุณพ่อได้ไหมเล่นดีมากเลย เล่นจริงๆเดี๋ยวไปเล่นอีกเรื่องหนึ่งหนังของผมนะครับ ยอดสุดยอด
ขอบคุณคุณแจ็คแฟนฉันมากครับขอบคุณมากครับผม
ครับผม
ท่านต่อไปนะครับขอเชิญนักสรรหาคุณก้องสรวิทย์ครับผมแสดงความคิดเห็นนะครับ
ถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้จบนิเทศภาพยนตร์มานะครับ
เราเรียนหมอก็จบไป
ก็รู้สึกเหมือนกันว่าในสำหรับตัวผมนะครับศิลปะทางด้านการแสดงเนี่ย การแสดงเวทีเนี่ยยาก เพราะว่ามันต้องใช้พลังเยอะมันไม่ได้อยู่แค่ตัวเราแต่มันอยู่ที่เวทีที่แสดงด้วยอยู่ที่เพื่อนรอบข้างด้วยแล้วมันเป็นอะไรที่ต้องรับอารมณ์ณตอนนั้นเลยจากทั้งคนที่เราเล่นด้วยกับคนดูที่อยู่ข้างล่างเนี่ยนะครับซึ่งน้องนิดทำออกมาได้ดีเลยครับ พัฒนาได้อีกไกลมาก ก็ สิ่งที่ไม่เห็นจากตัวน้องดิษเลยคือความกังวล ไม่เห็นเลยเมื่อกี้นั่งคุยกับเตยแต่ว่า คนข้างๆนี่จะเชียร์ออกนอกหน้ามากแล้วก็ดีจังเลยดีจังเลย นะฮะก็เชื่อว่าน้องไปได้อีกไกลมากครับเก่งมากครับวันนี้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับคุณก้องสรวิทย์ครับผม มาถึงนักสรรหาของเรานะครับคุณจิ๊กนวรัตน์ครับนี่ในฐานะที่คุณเป็นคนสรรหาน้องดิสมาเลยครับมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างครับ
น้องดิสพี่ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณน้องดิสที่พี่ เลือกน้องดิสมาไม่ผิดหวังเลยนะคะ พี่มีความรู้สึกว่าน้ำตาพี่จะไหลเมื่อกี้เนี้ย พี่มั่นใจเพราะว่าแม้กระทั่งพี่เนี่ยเหมือนตัวแม่น้องดิสเหมือนตัวเงา คือพี่ต้องถ่ายทอดความรู้สึกเนี่ยว่าน้องดิสจะทำได้ไหม
เหมือนกระสือ
จะทำให้ทุกคนเนี่ยจะกดทุกคนเนี่ยให้เข้าใจน้องดิสไหมมันยากนะแต่พี่ต้องชูมือให้สองแม่โป้งเลยค่ะว่าเก่งจริงๆและขอบคุณคุณพ่อด้วยนะคะที่เป็นกำลังใจอันยิ่งใหญ่ให้กับลูกสาวที่น่ารักค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
น้องดิสครับ ถ้าจะเป็นเงาคุณจิ๊กนวรัตน์เนี่ยเป็นเงาตอนคุณจิ๊กสาวๆนะครับตอนนี้อย่าไปเป็นนะฮะขอบพระคุณมากครับผม เอาละครับขอบคุณกำลังใจจากนักสรรหาทุกท่านนะครับผมขอบคุณน้องดิสเช่นกันนะครับขอบพระคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
และสำหรับตอนนี้นะครับเราไปพบกับหนูอิมอิมกันก่อนครับเขารออยู่หลังเวทีเรียบร้อยแล้วครับ
โชว์ต่อไปนะคะเป็นของน้องแอนนาแล้วรู้สึกตื่นเต้นไหมฮะ
ก็รู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะ แต่ว่าก็เตรียมมาอย่างดีค่ะ
มีอะไรอยากจะบอกกับพ่อแม่พี่น้องของเราบ้างเอ่ย
อยากจะบอกพ่อแม่พี่น้องชาวเหนือชาวเจียงใหม่ว่า
เจ้า
วันนี้น้องก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้ว น้องนำความภาคภูมิใจของความเป็นคนเหนือ
ค่ะ
ความเป็นคนเจียงใหม่นะเจ้ามาโชว์ให้คนทั่วประเทศได้หัน ก็ช่วยให้พ่อแม่พี่น้องได้เป็นกำลังใจให้น้องโตยน้องก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดแต่บ่ทำให้พ่อแม่พี่น้องชาวเหนือผิดหวังเลยเจ้า
เจ้าเอาเป็นว่าช่วงหน้าค่ะเป็นการแสดงของน้องแอนนาอีกสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาเจอกันนะจ๊ะ